อัปเดตตู้เย็นใหม่แม่บุ๊กได้มาใหม่แน่นๆเลย
ดูนี่ เจ๋งไหม
เฮ้ยแค่เคาะก็เห็นข้างในแล้วทุกคนเปิดเลยครับโอ้โห
บ้านกว้างมากเลยอะ
ใช่แน่นๆเลยทุกคนดูข้างบนครับมีน้ำเปล่าน้องบีบีนะฮะอันนี้ก็น้องบีบีชอบกินโยเกิร์ตโอ้โหตรงนี้น้ำอัดลมวิตามินแล้วมาดูชั้นที่สองน้ำเปล่าน้ำมะพร้าวเค้กเป็นกล่องก็วางได้และชั้นที่สามเค้กน้องบีบีชอบโอ้โหแน่นๆใกล้ฮาโลวีนแล้วก็ต้องมีนะฮะมาดูเก๊ะนี้ครับทุกคนโอ้โห
อุ้ยผลไม้แน่นๆ
ใช่และเก๊ะนี้ทุกคนดูครับโรตีเต็มไปหมด
และทุกคนดูฝั่งนี้นมบีบีทั้งนั้นและดูฝั่งนี้สิป๊าป๊ามาม่าใส่ไม่ยั้งเลยอะ
แน่นมากไม่มีแบบช่องว่างเอามือเข้าไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันยิ่งกว่าข้างบนอีกหนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้โห นี่คือข้างล่างของแม่บุ๊กจ้าตรงนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งข้างล่างก็จะเป็นเค้กของเขามีไส้องไส้อั่วเต็มไปหมดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเค้กของแม่บุ๊กนะครับข้างล่างก็เค้กอีกแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาสลิดปลาแซลมอน
ฝั่งนี้ไอติมล้วนๆจ้า
โอ้โหกี่ยี่ห้อครับใส่เข้ามาให้เต็มฮะ
ป๊าป๊าดูนู่นเนี่ยมีมันปูของเราด้วย
โอ้ โห แล้วก็มีไอติมอีกแล้วทุกคนและนี่คือตู้เย็นใหม่ของแม่บุ๊คครับอัปเดตอาทิตย์นี้มาแล้ว
และนี่คือตู้เย็นตู้ที่สามของบ้านเรา
โอ้ดูหน้าเขาได้มีความสุขมากทุกคน
นี่ใครทำเบี้ยวอ่ะ
โอ้โหเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยไม่ได้เลยต้องจัดให้ตรงคลิปที่แล้วแม่บุ๊กบ่นเฮียว่าตู้เย็นใส่ไม่พอจัดให้เลยทุกคน แอล จี InstaView ฮะสวยไหมฮะเนี่ย
อยากได้ตู้เย็นแบบเนี้ยมานานแล้วตู้เย็นที่เป็น InstaView ทุกคนแค่เคาะ สองทีแบบนี้ก็เลยเห็นของด้านในแล้วว่าดูดิ
ใช่ดูก่อนเปิดแล้วประหยัดไฟด้วยนะ
ต่อไปนี้บ้านเราไม่ต้องซื้อน้ำแข็งอะไรใดๆแล้วนะ เพราะเขามีระบบทำน้ำแข็งอัตโนมัติ แบบไม่ต้องต่อท่อน้ำกดตรงนี้ได้เลยค่ะป้านี่แค่ค้างไว้
โอ้โหนี่คือการป้ายยาทุกคน เอ๊
สลับโหมดค่ะป้าป้าน้ำจงมาจ้าแค่นี้ก็ได้น้ำเย็นแบบฉ่ำๆ
นี่
มีระบบ ยู วี Nano แบบนี้ด้วยค่ะ ที่ช่วยลดแบคทีเรียในท่อกดน้ำ น้ำสะอาดดื่มได้ทุกวันสบายใจสุดๆ เย็นไหม
กินไปเคาะไป
เออ
และที่บ้านเราเลือกตู้เย็น แอล จี เพราะเขามี Hygiene Fresh Plus ระบบฟอกอากาศภายในตู้เย็นกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังมี Smart Inverter Compressor ทนทานทำงานเงียบประหยัดไฟและรับประกันคอมเพรสเซอร์ถึง สิบ ปีเลยนะฮะ และยังมีแอป แอล จี ThinQ เอาไว้ควบคุมตู้เย็นจากมือถือได้ด้วยจะเช็คสถานะหรือดูว่ามีปัญหาอะไรก็สะดวกมากๆ
ใครเห็นแล้วอยากเปลี่ยนตู้เย็นแบบแม่บุ๊กนะทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เว็บไซต์ของ แอล จี ได้เลยมีหลายรุ่นให้ดูด้วย